สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน ก็งวดเก่าผ่านไปงวดใหม่มาอีกแล้ว ก็จะเป็นอย่างนี้อยู่ประจำทุกเดือนนะคะ จนกว่าชีวิตนี้จะหาไม่ <laughs> คนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ชอบซื้อชอบเสี่ยงดวงนะคะอ่าชอบชอบซื้อชอบเสี่ยงดวงนะคะ ก็แทบจะเป็นทุกคนเลยก็ว่าได้นะคะ ตัวเลขงวดเก่าไปงวดใหม่มาก็สรรหาตัวเลขนะคะมาให้ FC โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะลอตเตอรี่ เดี๋ยวนี้ขายดิบขายดี ช่อง YouTube เยอะลอตเตอรี่หมดทุกแผง แล้วก็ราคาก็เพิ่มขึ้น จากเมื่อก่อนห้าใบก็ห้าร้อยเดี๋ยวนี้ห้าใบเจ็ดร้อยบางที่แปดร้อยนะคะ แล้วแต่เลขดังถ้าเลขดังนี่เกือบจะถึงพันแล้วนะคะแต่ละแต่ละชุดชุดห้าใบนะคะ ชุดห้าใบน่ะนะคะ ถ้าเลขไหนดังอย่างงวดเมื่อกี้เนี่ยโอ้ยเลขอะไรล่ะหนึ่งเจ็ดดังเนี่ยห้าใบเนี่ยแปดร้อยห้าสิบแล้วก็อะไรอีกล่ะที่ดังนะคะอ่าหนึ่งเจ็ดแล้วก็เลขอะไรเลขสองห้าอะไรเนี่ยนะคะ พอเลขดังปั๊บก็โอ้ยแพง ก็เลยไม่รู้ว่าจะโทษใครดีนะคะ แพงแค่ไหนก็หมด เหมือนข้าวของนี่แหละค่ะท่านผู้ชม ข้าวของขึ้นทุกอย่างอย่างละเจ็ดบาทอย่างละห้าบาทโอ้ยน่าสงสารชีวิตจริงๆเลยนะคะ เพราะว่ารายได้เท่าเดิม หรือบางคนรายได้แทบไม่มีเลยแต่ทุกสิ่งทุกอย่างของกินของใช้น้ำมันทุกอย่างมันขึ้นมาปูนอิฐหินปูนทรายนะคะ ขึ้นอย่างละห้าบาทอย่างละเจ็ดบาทบุหรี่เหล้าเบียร์อะไรก็แล้วแต่ขึ้นหมดทุกอย่างแม้แต่สบู่แป้งยาสีฟันขึ้นหมดค่ะโอ้ยเนาะคิดแล้วก็น่าสงสารสงสารชีวิตของเราเนาะจ้ะงานการก็ไม่มีทำนะคะงานการไม่มีทำงานตกงานกันละเนระนาดโควิดบางจางลงก็ดีก็ยังมีคนติดติดแล้วก็ต้องกักตัวเองสิบห้าวันสิบวันอยู่ที่บ้านเหมือนเดิมก็ไปหางานทำไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นบริษัทโรงงานอ่าที่ไหนก็ปิดกันหลายแห่งเยอะแยะมากมายนะคะถึงแม้ว่าโควิดจะโควิดจะเบาลงแต่ออเดอร์สั่งของมันไม่มีบริษัทโรงงานเขาก็เปิดไม่ได้นะคะอย่างยกตัวอย่างศิลปินนี่ลำบากที่สุดแม้แต่บริษัทค่ายเพลงค่ายเทปก็หยุดกันไปเยอะแยะมากมายเพราะแผ่นซีดีไม่มีขายได้เลยนะคะเขาก็ฟังในโทรศัพท์กันหมดโอ้ยิ่งคิดแล้วก็ยิ่งเศร้าเนาะ อ้าวผู้อาจารย์ชุมแพนะคะสาม เจ็ดสามศูนย์เจ็ดสามศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าหกสามเจ็ด สองศูนย์ห้าสองสามเจ็ดสองห้าเก้านะคะ อ่ะแล้วก็มาผู้ใหญ่ใจดีค่ะ งวดนี้ขอให้เข้าในเนอะผู้ใหญ่ใจดีหลุดมาสองงวดแล้วเนาะเข้าติดต่อกันสามสี่งวดเข้าสามตัวนะผู้ใหญ่ใจดี ยังเหลืออาจารย์เลขลับนะคะยังไม่เห็นมาเลยนะคะ อาจารย์เลขลับยังไม่เห็นโผล่เลยค่ะ นะคะ ไม่เข้าสองงวดนะคะก็ไม่ยังไม่เห็นโผล่มาให้เลย <laughs> นะคะ ก็ เราก็เตรียมตัวเสี่ยงโชคกันต่อไปค่ะในงวดประจำวันที่ สิบหก มิถุนายน สองห้าหกห้า งวดเก่าผ่านไปงวดใหม่ก็เข้ามาเราก็ต้องวิ่ง ดิ้นรนหาอีกแล้วนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะสำหรับตัวเลขไม่มีใครสามารถรู้ได้ว่าเลขจะออกอะไรนะคะ อันนี้พ่อของสาวดำนะคะคุณพ่อคุณแม่ท่านเสียแล้ว ถ้าฝันเห็นท่านทีไรเลขจะออกอายุท่านทุกครั้งนะคะดูว่างวดนี้จะออกไหม ท่านอายุแปดสิบห้าปี นับมาถึงวันนี้ก็จะเป็นถ้าถ้าท่านอยู่ก็จะมีอายุเก้าสิบแปดปี สาวดำว่าท่านเสียไปแล้วก็เลยเอาเลขศูนย์ใส่นะคะ ท่านก็ซื้อศูนย์แปดศูนย์เก้า เก้าห้าเก้าแปดอะไรเงี้ยก็แล้วแต่ท่านจะพิจารณาตีไปนะคะ ค่ะมันแล้วแต่ดวงบุญวาสนาของเราการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเนาะ เราจะไปโทษใครก็ไม่ได้เนาะเพราะว่า ถ้าเราไม่ถูกนะไม่รู้จะโทษใคร นะคะเพราะว่า เราก็ไม่รู้ว่ามันจะเข้าหรือเปล่าเนาะ ค่ะท่านผู้ชม ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ช่องสาวดำนะคะ เลขด่วนนะคะ เลขด่วนมาแล้ว ชอบก็จัดเลยนะคะท่านผู้ชม ชอบก็จัดเลยค่ะ นะคะตามที่ ได้มานะคะท่านก็ดูแคปไว้ดูไปนะคะ ชอบตัวไหนไปซื้อตัวนั้นล่ะค่ะ เอาเอาตัวที่มันจะออกอะไรนะ ปู่โคราชปู่โคราชสองนะคะสามศูนย์เจ็ด หกสามสี่ เลขบนล่างสามเจ็ดสี่สามแล้วก็สามเก้านะคะ ลองพิจารณาดูนะคะ เลขสวนธรรม ตัวใหญ่ชัดเจนนะคะ ตัวใหญ่ชัดเจนไม่ต้องได้ ขยายยากเลยนะคะ ตัวใหญ่ชัดเจนดีมากค่ะ ดูแล้วไม่ต้องนั่นเลยนะคะ มองครั้งเดียวรู้เลยว่าเลขอะไร เนาะตัวใหญ่ชัดเจน ปู่โคราชหนึ่งเมื่อกี้ปู่โคราชสองนะคะ ยังเหลืออีกหลายท่านนะก็ยังเหลืออีกอาจารย์เลขลับแล้วก็ เหลือ ผู้ใหญ่ใจเย็นนะคะยังไม่เห็นมานะคะ ค่ะเลขทั้งหมดทั้งมวลก็มีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดนะคะ เราก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ชอบตัวไหนเราซื้อตัวนั้นค่ะ นะคะชอบตัวไหนซื้อตัวนั้นเนี่ยค่ะตัวใหญ่ๆนะคะแล้วก็ดูชัดเจนเลยค่ะ เลข <laughs> ตัวหนังสือไม่สวยค่ะแต่ว่า ท่านอ่านออกแน่นอนนะคะ ตัวหนังสือจบป สี่ ก็อย่างนี้แหละค่ะท่านผู้ชม <laughs> งวด สิบหก มิถุนายน เราก็มาดูกันนะคะ ว่า จะเข้าไหมในงวดนี้เลขที่สวนธรรมนะคะ อาจารย์สอเพิ่งให้เป็นเป็นงวดแรกค่ะ อาจารย์สอมันก็ซื้อสั่นคัก <laughs> สอหยังก็คือว่าไป โอ้ยนั่งคือจากว่านั่นนี่เอาตอนที่นั่งเขียนเพิ่นส่งมาในล่าตอนที่นั่งเขียนนั่งบ่ได้ นั่นเนาะมาเว้าอีกบาดนี้มันคือคือจากหัวแต่อาจารย์สอพะนะ ให้งวดแรก ขอให้เฮง เพิ่นให้เป็นงวดแรกเนาะท่านผู้ชมเนาะ ขอให้รวย เพิ่นให้งวดแรกเนาะ ขอให้ถึงเด้ออาจารย์สอเพิ่นบอกว่าให้เป็นงวดแรกคันคันออกนี่เพิ่นสิ ให้ไปเรื่อยๆคันคันเพิ่นของเพิ่นเข้าเพิ่นว่าจิ เพิ่นว่าจั่งซี้เลยค่ะท่านผู้ชม พิจารณาเบิ่งเนาะกันเนาะ เพราะว่าผู้ใดล่ะก็อยากถือก็อยากได้เนาะท่านผู้ชมเนาะ บ่เข้าสามตัวก็ถือสองตัวก็ยังดีเนาะ ผู้จังหนึ่งซื้อมาตั้งเป็น จักว่าจักปีบ่ถือก็มีท่านผู้ชม มันแล้วแต่ดวงของเฮาบุญของเฮาค่ะ อย่าลืมเด้อค่ะไอ้ สูตรของนางนี่เด้อ นางมีความมั่นใจว่าสูตร สามตัวนางนี่จะต้องเข้าแน่นอนในงวดนี้ค่ะท่านผู้ชม สูตรเด่น สูตรสามตัวบนนะคะ เดี๋ยวนางสิเฮ็ดสูตรสองตัวก่อน เนาะค่ะเนาะ เพิ่งว่าสิเข้าบ่สูตรสองตัวท่านผู้ชม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ท่านถูกแล้วถูกน้อยถูกมาก อย่าลืมไปทำบุญนะคะ อย่าลืมไปทำบุญกับทำที่ไหนก็ได้นะคะใส่บาตรปล่อยปลานะคะ อย่าลืมทำบุญค่ะ พรุ่งนี้สาวดำก็ต้องตื่นแต่เช้าจะไปใส่บาตรปล่อยปลานะคะ ปล่อยวันละสองสามตัวเท่าไหร่ก็ได้ค่ะขอให้เราได้มีได้ปล่อยสัตว์ทุกวันนะคะช่วยเหลือชีวิตเขา ท่านไปซื้อในตลาดสดนะคะ ซื้อเต่าซื้อปลาไหลซื้อ ปลาดุกนะคะแล้วแต่เราจะปล่อย นะคะปล่อยวันละตัวสองตัวก็ได้นะคะ เราถ้าเราทำเป็นประจำก็จะยิ่งเป็นกุศลแรงนะคะที่ช่วยชีวิตเขา ท่านจะปล่อย ปลาปล่อย สัตว์ อะไรก็แล้วแต่นะคะขอให้ไปซื้อในตลาดสดนะคะ ไอ้ที่ไอ้ที่เขาอยู่ในกำมัง ไอ้คนขายก็ถือมีดจ่อจะทุบหัวปลาอยู่นั่นน่ะนะคะ เป็นเขาเป็นเราเนาะ อ่าเป็นเขาเป็นเรามีคนไปช่วยชีวิตนั่นถือว่าวิวินาทีเส้นยาแดงนะคะ ที่จะโดนหั่น ไปใส่หม้อต้มหม้อแกงเราไปซื้อเขาไปปล่อยนั่นกุศลอย่างแรงเลยนะคะ กุศลอย่างแรงเลยค่ะเมื่อกี้สาวดำก็ไปซื้อไปปล่อยร้อยสองร้อยสี่สิบบาทก็ยังออกเลขศูนย์สองเนาะก็ซื้อสองสี่สองศูนย์นะเรากลับอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ อืม นะคะก็ขอทุกๆท่านโชคดีนะคะ ขอบคุณมากๆที่ทุกท่านให้กำลังใจยังไม่ทิ้งสาวดำไปไหนนะคะถึงแม้ว่าคน คนจะมีกี่คน เยอะเป็นหมื่นเป็นแสนหรือกี่คนก็ช่างสาวดำก็ ภูมิใจก็ดีใจนะคะไม่เคย ไม่เคย บ่นว่าคนดูน้อยดูมากนะคะ เพราะว่าเราจะไปบังคับใครมาดูไม่ได้นะคะก็แล้วแต่ แล้วแต่ท่านอยากจะดูเนาะคนเขาอยากดูเขาก็เข้ามาดูคนเขาอยากไปเขาก็ไปคนไม่อยากอยู่ก็ไปคนก็อยากอยู่ก็ยังอยู่ยังอยู่นะคะ มันก็เป็นตาม ธรรมชาติเนาะขอให้ทุกท่านโชคดีจ้า